นำเสนอในช่วงนี้ครับ มาตรฐานการแสดงสมยศลูกอ่างทองลิเกดังแห่งบ้านเรืออาทรอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาโดยบริษัทโรดมีเดียรายการลิเกจอแก้ว ยิ่งดูยิ่งสนุก
ณ ท้องพระโรงเมืองพรหมราชครับ
เมืองพมรี ผู้มีศักดิ์ เจ้าพี่ ก็รัก มากล้น ไม่เคยจะหมน ปองไม้ ปองรักเรื่องใส พระกระแส รู้กันทั่วทิศ คณิษฐา ไม่มีใครกล้า รังแก
ทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบพระมหาจักรพรรดิพรหมราชราชาเสด็จแล้ว ตบมือสักครั้งเป็นกำลังใจให้กับพระเอก เฮีย ฟ้าพรฤาษีครับ
ยาฟ้าบริสี นำเสนอในช่วงนี้ครับ การร้องการรำการแหล่ครบวงจรแบบฉบับของศิลปะไทย อนุรักษ์กันเอาไว้ครับศิลปะไทยดีกันทุกแขนง และนี่ก็คือมาตรฐานการแสดงของสมยศลูกอ่างทอง รับใช้ในคุณภาพ ลิเกดังแห่งบ้านเอื้ออาทรอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับ ศิลปินเกือบสี่สิบชีวิต คืนเดียวทำการแสดงโรงเดียวไม่มีการแบ่งแยกคณะ
ขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพนะคุณพ่ออภิรักษ์นะครับ คุณแม่ บุญผานะครับเจ้าของ เจ้าภาพกฐินปีนี้ขอให้ร่ำรวยทองนะครับ ตระกูลเชื้อขุนทศและก็ท่านผู้ชมทุกท่านชาวด่านขุนทดและใกล้เคียงขอให้รวยรวย ทุกคนครับ
จอมพง จักรพรรดิ ผู้มา ผิดพลาดบกพร่อง ทุกคนละภัย ใจลำพอง คุกเข่าเห็นพร้อง ยอมแพ้ ผู้ใดเป็นพาน สันดานผิด ทำตัว เป็นพิษผู้พาน ถ้าคืนยกเขา เข้ามาผ่าน จะไม่ ให้ผ่านเคยแพ้ ผู้ใดหลงผิด ยิ่งครั้น พระจะไม่ ผ่อนผันยอมพลี มาทำใจผ่านมาผ่านน้องพี่ ต้องกลายเป็นผี นอนแผ่ คืนเข้า มาพัง ล้างเผา จะจำมันเผา ลอยแพง
เจ้าเมืองนครถ้ำเสด็จแล้ว
เสด็จ น้องหญิงที่พร้อมด้วยทหารน้อยใหญ่พร้อมหน้าพร้อม
มาแล้วครับจอมกษัตริย์แห่งนครถ้ำ
เฝ้าเรา
เสด็จพ่อ
ไอ้หนูลูกเอ้ย
โอ้โห
เรียกลูกก็พอแล้วไม่ต้องมีไอ้หนูได้ไหมเสด็จพ่อ
ไม่ว่าลูกจะเติมใจเพียงใดผู้ใดสายตาพ่อไอ้หนูก็ยังเล็กอยู่เหมือนเดิมลูก
หนูก็หนู
สงสัยลูกจะอยู่ไม่รอดถึงปีใหม่
พระองค์ท่านพรหมราชราชา พระสหาย
อ้าว
เราในนามฟ้าหลวงแผ่นดินแดนแคว้นนครท่า
ฟา เราขอคารวะท่านด้วย แล้วด้วยเหตุอันใด ท่านเอง จึงเดินทางมาที่เมืองพรหมราชแห่งนี้มีธุระใดกันเล่าไม่ส่งข่าวส่งข่าวมาบอกข้าเสียก่อน
การมาครั้งนี้ยกกองเกียรติยศมา เนื่องด้วยได้ข่าวว่าพระองค์ท่านพรหมราชราชานั้นมีคณิษฐาในนามว่าพรหมรี
โอ้โห
สีโฉมงดงามต้องตาต้องใจเราต้องการที่จะสู่ขอให้กับ
ใจเย็นๆก่อน
ราชบุตรของเราแซ่ทำไม
ฮะนี่มันหมายความว่ายังไงท่านมาวันนี้ อยากจะได้ เรายังไม่ได้แนะนำน้องเราเลย
ไหน
คนไหนหรือ
ผมอยู่ทางพาดเบื้องขวาของเราข่าวนี่ดังถึงนครถ้ำเชียวหรือว่าน้องของเราเนี่ยสวยสดงดงาม
เขาลือโจทย์ขานกันนักหนาอยากจะไม่เห็นด้วยตา ไอ้หนู
อยู่ทางพาดเบื้องขวาพระเจ้าค่ะน้องหญิงของพี่
ไหน
ยิ้มหวานหวานลูกไอ้หนูลูกพ่อ
นี่คือพรหมรีเป็นคณิษฐาของฉัน
เห็นแล้วชอบเลย ชอบเลย
ช่างสวยแท้งามแท้สวยจริงนะแม่มิงมิง เงย
ไอ้เปรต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 
ใครว่ากูวะ
ถูกใจไหมลูก
ถูกใจเด็ดพ่อ
ถูกใจเอามาเป็นเมียให้ได้
ได้เนี่ย
ช่างสวยแท้งามแท้สวยจริงนะแม่มิงมิง พระยา จะชิดจะไกล หลงรักมากมายเลยแม่มอง ช่างสวยผุดพองเหมือนจันเพนช่างสวยผุดพองเหมือนจันเพนเมื่อยามได้เห็น พระมอง โอ้โห
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆต่อหน้าพระพักตร์ของเรา
ถวายพง
การนามีมารยาทนิดนึง ท่านชื่ออะไร
ก็เราชั้นราชรถแสนคำแมนแห่งนครธรรม
นี่แสงคำแมน ในเมื่อได้เห็นแล้ว
ขอบคุณครับ
ว่าคณิษฐาของเรานั้นสวยสดงดงามปานใดเมื่อได้เห็นแล้วรู้จักแล้วก็จงยก กองเกียรติยศของท่านกลับไปเสียเถิด
ช้าก่อนพระองค์ท่าน มาในครั้งนี้ตั้งใจแล้ว อยากจะได้เมีย เพราะฉะนั้น องค์หญิงพรหมรีสวยสดงดงามเหลือเกินก็ฉันขอเป็นเมียได้ไหมพระเจ้า
และถ้าเราไม่ให้
ไม่ให้เก้าฉันขอเอา
ไม่ใช่รางวัลแฟนที่เคารพรัก
พมราราชา
ได้ฟังเฉลยมาเอ่ยแถลงนี่จะขอแก้มแดงคนดี
ให้ไหม
ได้ฟังเฉลยมาเอ่ยแถลงจะขอแก้มแดงคนดี
ขอดีๆนะ
โหไอใจสัตว์บัดสี มาเอ่ยว่านี่ว่าลอ
โอ้โหเขาว่าเราฉันเลยพ่อ
อย่างอื่นถ้าขอ ให้ได้ทุกสิ่งแต่ถ้าขอน้องหญิงไม่ยอม
แน่ใจนะ
อะไรจะเกิดครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ระวังตัวด้วย ทหารดูแลไว้
ฟังมันทุรนบทขยายผมยืนใจหายสังหรณ์จากการมันลง วอนวอนวอนซะแล้ว อย่างนี้มันวอนวอนวอนซะแล้ว ฟังมันทุรนบทขยาย
แก่มาสั้น
ผมยืนใจหายสังหรณ์ ถ้ายังวอนเหมือนดังว่าเดี๋ยวจะคิดค่าขึ้นคอน ขอไม่ให้แล้วอะไรจะเกิดถ้าขอไม่ให้แล้วอะไรจะเกิดเดี๋ยวกูยาวระเบิดมาบอก
มีฝีมือเข้ามาสิ
ถ้าไม่ให้กูขอเมือง
เมืองไม่ให้
นครถ้ำ ต่อสู้กับ เมืองพรหมราช เย้ นครถ้ำเป็นฝ่ายที่ล่าถอยแต่ได้ฉุดพรหมลีไป ท่านผู้ชมที่เคารพรัก นักเพจแดงต่อ